เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel TJ ด้วยนะครับผม และวันนี้นะครับทุกๆคนก็จะอยู่กับเป็ด The Series นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นซีรีส์ช่วงใหม่นะครับสำหรับช่อง TJ นั่นเอง โดย อี พี นี้เนี่ยก็จะเป็น อี พี แรกเลยนะครับสำหรับในการเล่นเกมนี้นั่นเองนะครับผมแต่รับประกันความสนุกแน่นอนนะครับผมโดย อี พี แรกเนี่ยจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยทุกๆคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม คือตาเมื่อกี้คือแบบคิดคิดไม่ออกจริงๆอ่ะคือแบบโอ้โหเหมือนโดนต้มเลยอ่ะ
ฮอนเราไปด้วยกันไหมพี่ขอโทษฮอนเชื่อใจพี่ได้
ไม่รู้ไว้
แต่ไอฮอนเชื่อใจไม่ได้
ไม่เชื่อแล้วเว้ย
ฮอนเชื่อใจพี่
เชื่อใจไม่ได้
พี่จะไม่ทำให้เองผิดหวัง
อ้าวไป
พี่พูดจริง
พี่พี่ขอไปด้วยได้ไหม
ฮอนเชื่อใจพี่พี่ไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นพี่ไว้ใจฮอนฮอนไปกับพี่
อ้าว อะไรวะบีมพี่เป็นพี่ใหญ่สุดเลยนะเว้ยซูซี่กวีนาเชื่อใจผมไหม
อยากลองอะ
พี่พูดจริงเว็บแรกเองไปกับพี่รอดแน่ไปไปด้วยกันฮอน
ลอง
คือคือเมื่อกี้พี่อ่ะเป็นพี่เป็นคนที่แบบโดนโดนหลอกแบบน่าสงสารสุดเลยซูซี่มาเชื่อเชื่อใจผมไหม
น่ากลัว
อุ๊ยตายครบแล้วห้าคนเอา
เกาะกลุ่มก็ทำไม
แยกย้ายก็ได้ถ้าถ้าไม่มีใครเชื่อใจเราเราแยกย้ายเฮ้ยทุกทุกคนซูซี่
เชื่อใจ
ซูซี่
นี่นี่ไง
ซูซี่เขาเชื่อใจผม ผมทำเขาไม่ลงอ่ะ
อยากใช้ดวงของเราอะ
โอ้ยเขาน่าสงสารจังอะ
เราใช้ดวงของเรา เล่นกับนายได้ไหม
ได้
โอเค
คือเมื่อกี้เราโดนต้มหนักมากเลยอะโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเราแยกย้ายกันก่อนก็ได้จะได้ช่วยกันทำ quest เนาะ
ได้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 เร็วเอ้ยโอเค
โอเคเอ้ยทุกคนผมสงสารซูซี่อะผมฆ่าเขาไม่ลงอะหรือว่าเราจะกลับไปฆ่าเขาอะมันจะดูเป็นคนใจร้ายไหมอะ
พูดคุยในเหรอ
พี่ว่าซูซี่ว่ะ
พี่ว่าพี่เจเป็น
ซูซี่อะขอแยกตัวออกไปเมื่อกี้ว่ะ
พี่ว่าพี่เจเป็นไอฮอน
เพราะว่าพี่พี่ไปขอโทษเขาเว้ย
ไอฮอนพี่ว่าพี่เจเป็นเว้ย
ไม่เป็นไม่เชื่อถามซูซี่ได้
ฮอนเราไปด้วยกันฮอนมาเองเชื่อใจพี่มา
ไม่น่า ไม่น่าเชื่อพี่บีมแล้วอะ
ไอฮอนถ้าเองจะตายตายไปนานแล้ว
ฮอนพี่บอกพี่พี่บอกไว้เลยว่าอยู่กับไอ้บีมน่ากลัวมาก
ไอ้นี่ไม่ทำ quest เหรอ
ฮอนเองเชื่อใจพี่พี่พูดเลยถ้าเองจะตายเองมีโอกาสตายไปหลายรอบแล้ว
คนละสองคะแนนพอไปเลย
เออก็จริงนะ เอ้ยมันอาจจะเอ้
มัน
ข้า
มันมันเลี้ยงมันเลี้ยงฮ
ย
ข้าข้าไม่เหลี่ยมอย่างนั้นหรอกฮอนเองเชื่อใจข้าดิ
อนฮอนฮอนเชื่อพี่
แล้วทำไมพี่พี่บีมไม่ทำ
น้ำหอมไหม
quest เลยล่ะเนี่ย
เออใช่
สองคะแนน
มันข้าไม่มี quest ตรงนี้ข้าเพิ่งทำ quest ไอ้นี่ไป quest ไพ่ไป
อ้าว
หรือว่าพี่เจวะ
ไม่ใช่ก็พี่เพิ่งมากับซูซี่ไงเฮ้ยทุกทุกคนตอนเนี้ย เบบี้ เบบี้ โอ้ยเบบี้บ๊ายบายเฮ้ยเราต้องปลีกตัวออกก่อนนะทุกๆคนนะแต่ว่าซูซี่อะเหลือซูซี่อะผมทำเขาไม่ลงอะเขาเชื่อใจผมมากเลยอะทุกๆคน
ฮอนมีคนตายหนึ่งคน
ฮอน
มีคนตายหนึ่งคน
พี่เจอวิน เลย
อะไรนะ
พี่เจอวีนาหรือเปล่า
ไม่เจอเลยวีนา
นั้น
อ้าว เฮ้ย ฮัลโหล มีใครได้ยินมั่ง
ผมให้โอกาสพวกคุณแก้ตัวตอนนี้ผมกับพรอยู่ด้วยกันผมกับพรบริสุทธิ์พวกคุณสามคนอยู่ไหน
ไม่ไม่
ไม่ ฮอน ฮอน
คือไม่เราไม่ตอนแรก
ฮอน ฮอน ฮอนฮอน ฮอนเจอพี่ใช่ไหม
เจอพี่เจ
เออเราเรา
ใช่เราเพราะว่า
เราอยู่ด้วยกัน
วีนาเป็น
อ้าวเบฟ
อันนี้เป็นทฤษฎีโน้มน้าว
ไม่แน่อันนี้
อุ้ยวีนาวีนาพูดมาสิ
วีนาเป็นเพราะว่าตอนแรกอะเราอยู่ด้วยกันสี่คนแล้วทีนะแล้วสองคนนั้น
อยู่กับ หาแต่
วีนาหรอ
เขาก็ไม่ได้อยู่กับพวกเราแล้วทีเนี้ย
บี
ไม่ใช่
บีมบีม บีมกับฮอนคิดว่าเป็นใคร
ใช่เชื่อใจเรา
ไม่ใช่
เดี๋ยวลองโหวตวีนาก่อนถ้าวีนา
ใช่
ที่
ไม่ใช่ก็
ที่เขาที่เขากำลังพยายามอธิบายอะไรอยู่ทุกคนฟังหน่อยสิ
อ่าอ่าอ่า
อ่ะ
ใช่เมื่อกี้เราอยู่ด้วยกันสี่คนใช่ไหมแล้วทีนี้ฉันก็วิ่งออกมาแล้วทีเนี้ยก็พยายามหาว่าเออสองคนนั้นหายไปไหนแล้วทีเนี้ยก็มาบีมกดโหวตทีเนี้ยก็
ถ้างั้นก็วีนา
มีพิรุธ
เออ
มีพิรุธพูดเยอะ
ก็วีนาต้องเป็น
ปวดวินา
ผมว่าซูซี่เป็น
ใช่ซูซี่
ฮะ
ผมว่าวีนาผมว่าวีนาผมว่าวีนานะ
วีนา
ซี่
วีนาผมโหวตวีนาไป แต่ว่าซูซี่ไม่ใช่
แล้วแต่ฉันบอกว่าวีนา
<laughs> ตอนนี้ทุกคนกำลังติดกับของผม
วีนาวะ
วีนา
พี่เบม
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวเห็นไหมวีนาไม่
เขาไม่ใช่อ่ะ ทุกทุกคน เฮ้ย
ไม่ใช่เรา
ซูซี่เหรอ เฮ้ย แต่ว่าซู
ไอฮอน
ไม่ลุ้น
ไอเหี้ยพี่พี่พี่ว่าพี่พี่รู้แล้วฮอนพี่รู้แล้วฮอนเองเป็นนายอำเภอปะเองเป่าหัวมันได้เลย
ไม่ดูสิ เป็นนะไม่เป็นไม่ได้เป็น
เขาเป็นนายอำเภอเขาเป็นนายอำเภอ
ไม่ถ้า
เป่าหัวสีน้ำเงินเลยครับถ้าเป็นนายอำเภอจริงเป่าหัวสีน้ำเงินเลย
เดี๋ยว ซูซี่ ทำไมซูซี่ทำกับเขา <laughs> ทำไมซูซี่ทำกับเขาวะ
ฟังฟังพี่เจอะพี่เจกำลังใช้ทฤษฎีโน้มน้าวโน้มน้าวพวกเราสองคนไว้ฮอน
ไม่ใช่โน้มน้าวเว้ย
ว่าเขาอยู่กับเราตลอด
เออ งงมากเบฟสงสารเธออะแยกเราจะตายแล้ว
ไม่ แกกับฉันน่ะคือแบบเรารู้กันสองคนว่าเราอ่ะบริสุทธิ์เพราะเรายืนทำ quest เดียวกันด้วยกัน
โอ้ยซูซี่อะซูซี่ทำไมทำเขาวะ
เบฟตอนไหน
<laughs> เขาอะตั้งใจว่าจะฆ่าซูซี่คนแรกเลย แต่ทำไม่ลง
ดูเขาทำตัวดูเขาทำตัว
โอ้ยซูซี่เราขอโทษที่เราที่ที่เราเลือกโหวตเธอถ้านี้เธอตายนี่
อ๋อ พี่เจ
เห็นไหม
จบเลยนะ
พี่เจเอาหัวมาใกล้ๆหนูดิหนูจะจิกหัวทำซูซี่ไม่ลงแล้วมาฆ่าหนูด้วยนะ
เอาละครับทุกๆคนครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ อี พี แรกหวังว่าทุกๆคนน่าจะได้รอยยิ้มจากคลิปนี้นะครับซึ่ง อี พี เนี้ยสำหรับผมแล้วก็เป็น อี พี ที่สนุกมากๆกันนะครับก็เป็นการรวมตัวระหว่างกลุ่มเพื่อนๆน้องๆของผมนั่นเองนะครับผมอ่ะฝากทุกๆคนติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมรักทุกคนครับจุ๊บๆ